โอเคครับผม สวัสดีครับ ก็มาดู KOBELCO เล่นน้ำสักหน่อยเอ้ยไม่ใช่ ชักล่องเล่นโคลนนะครับผมเล่นโคลน เอาสาดสักหน่อยนะครับผม KOBELCO SK140 นะครับ วิดีโอที่แล้วมีช็อตเด็ดให้ดูด้วยนะครับ ใกล้จะ5 โมงแล้วครับ ไม่รู้จะเลิก5 โมงหรือเปล่า โอ้มีรถไฟฝั่งนู้นด้วยนะครับ ทางรถไฟนะครับอยู่ตรง517รถขุดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นงาน เตรียมสร้างถนนใหม่นะครับ ข้ามสะพานตรงนี้ ทุบทำใหม่เลยครับ ปิดถนนไปเลยครับ ทุบสร้างใหม่ไปเลย14 ตันนะครับบุกี้ 0.6 นะครับผม 0.6 ไม่ได้ใช่ไหม140 นะครับผม แหมมันดูเพลินดีจริงๆนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้วิดีโอสุดท้ายแล้วกันนะครับ นี่น่าจะยก แท่นปูนออก ผ่อนคันเร่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะแตก ขนาดผ่อนคันเร่งรถยังเร็วอ่ะ แตกไหมเนี่ย บิดไหวปะเนี่ย โอ้ยังแรงอยู่นะครับ ยังแรงนะครับ ดูนะครับ ล้มปะน่ะ นะเร่งต่อ น้ำครับแฉะๆเลยครับเนี่ย พอแล้วใช่ไหม <laughs> กูนึกว่าจะพอ14 ตันนะ roller 7 ตัวนะครับ carrier 1 ตัว กาดข้างละตัวนะครับ ใบแดก70 เซนนะครับคันนี้140ดีกว่ารุ่น8นะครับ นี่น้ำซึมออกหรือว่าน้ำไหลลงมา น่าจะน้ำไหล นี่ งานถนนครับเละๆโยกมากนะครับเนี่ยอยู่ข้างบนนะ โอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะเพิ่งเคยเจอ นี่กระจกข้างหน้านี่ส่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพิ่งเคยเจอนะครับแล้วก็เพิ่งได้ถ่ายนี่แหละ ถือว่าสวยมากๆนะครับ เหมือนเอารุ่น10มาย่อขนาดนะครับ <laughs> รุ่น10ย่อขนาด อ้าว เปิดทางน้ำแล้วครับ เดี๋ยวน้ำไหลออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยขุดใหม่ ถนนควรมีร่องน้ำแบบนี้นะครับถ้าไม่มีร่องน้ำก็ต้องมีท่อนะครับ เละดีจริงๆ เรารอน้ำนะครับ รอน้ำมาก่อน
เฮ็ดเป็นเวลามันเป็นหยังบ่เจ้าจังไรเอาแม่นบ่ เจ้าจังไรสมองเอาแม่นบ่ ผมอยากฝังพ่อน่ะก่อนน่ะนะเอาพ่อเล็กลงฝังเลยนะ เออยาวไปหมดเลย ได้อยู่เนาะ บอกเวลาเอาเนาะ คุยกับเพิ่นเอาเป็นหยังกันเจ้าเฮ็ดได้วะ เจ้าเฮ็ดได้ถ้าเจ้าบ่เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ด เออแล้วแต่เจ้าเออเอาตัวนี้ก็พ่อกันเนาะ ครับครับ
อันนี้น่าจะเป็นรถขุดของผู้รับเหมานะครับ ทำแค่นี้พอก่อนนะครับ ไม่รู้จะเอาไปจอดไหนนะครับ เร็วจัดจ้านมากนะครับโอ้โห ความเร็วจัดจ้านมาก การวางมุกกีการอะไรนี่ปุ๊บฝีมือจริงๆนะครับ ไม่รู้จะย้ายกลับหรือว่าจะจอดนี่นะครับ ชักล่องให้มัน คือให้น้ำมันมาขังตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันไปขัง ในบ่อเอ้ยในถนนนะครับ คือ ทำแบบนี้ทำยากนะครับ ต้องเอาเกรดเดอร์ต้องเอารถบดมาบดนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับเกรดเดอร์ เดี๋ยวนี้ก็จะทยอยลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ งานเละๆแบบนี้มันดูสนุกอ่ะ เป็นคอนเทนต์ดีนะครับ ชอบนะผมชอบนะ <laughs> สนุกดีนะครับ นี่ครับปึ๊บปึ๊บนี่นี่นี่ จึ๊บนี่ จึ๊บนี่ จึ๊บ เหมือนเอารุ่น10มาย่อส่วนเลยครับ มีไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายสามารถเปิดได้ปิดได้นะครับ คนอื่นเขาเลิกงานกันหมดแล้วนะครับ เหลือ KOBELCO คันเดียว โอ้เละมากเลยคุณผู้ชมเป็นกะทิเลยอะ มีรสช่องสักหน่อยอร่อยเลยนะโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้เราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า แกสะบัด สะบัดพัวพัว นี่โอ้โหเล่นโคลนละ เราไปดูข้างล่างกันดิ นี่ครับนี่ถนนไปเข้าบ้านจานนะครับ นี่รถทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ มีแต่หินนะครับเนี่ย หินคุกหินคุก140เละตุ้มเป๊ะนะครับผม <laughs> นี่ครับมีไฟท้ายเวลาสวิงนะครับ เวลารถไม่สวิงจะไม่ติดนะครับ เอ๊ะมันต้องติดซ้ายขวาไม่ใช่เหรออันนี้หลอดขาดแล้ววะเนี่ย แต่ไฟท้ายไม่ใช่ LED นะครับ เป็นหลอดไส้นะครับ เขามีแต่จะตัดออกแหละ <laughs> เขาไม่กล้าใส่หรอก LED อ่ะ ผมคิดว่านะ ลดต้นทุนได้เยอะนะครับถ้าตัดออก อ้าวไปไหนล่ะ อ๋อเปิดน้ำลง ฮึบฮึบ เปิดน้ำลงนะครับ แหมวิดีโอยาวมากเลยนะครับ โอ้มันจะลงให้ไหมเนี่ย เละดีจริงๆ เกาครับเกาโอ้โหเละเป็นกะทิเลยนะครับ มีลอดช่องด้วยอร่อยแน่เลยครับผมนี่ครับเขาเปิด กั้นไว้นะครับทำคูกั้นไว้ โอ้โห โคตรเละ ถ้ามันยาวก็เดี๋ยวจะแบ่ง part นะครับผม เดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวดูเขาจะเลิกงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะแบ่ง part เอ้าไม่รู้เลิกงานแล้วหรือเปล่านะครับ โอ้เลิกงานแล้ว นึกว่าจะแบ่ง part สักหน่อย เลิกงานแล้วครับ แหม ดูดิ รุ่น11นะครับ โอเคครับผมประมาณนี้ นะครับผมวิดีโอนี้ วิดีโอสุดท้ายยาวมาก เดี๋ยวจะรวมกันเป็น part เดียวให้ดูอีกนะครับ นี่ครับเวลาเดิน เขาบอกว่าทำแค่นี้ก็พอนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำต่อเขาบอกว่าอย่างนั้น แหมไม่ได้ดูซานี่แยกเลยนะคุณผู้ชม ดู KOBELCO ขึ้น จอดบนนี้เลยใช่ไหมน่าจะไปจอดข้างกับ ซานี่หรือเปล่า ว้าสวยเลยอ่ะ นู่นนะครับคลองมันยาวไปนู่นเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ทำใหม่เหมือนกันนี่นาใช่ปะ จะมีอ่างเก็บน้ำอยู่นะครับอ่างเก็บน้ำใหญ่ อ๋อจอดตรงนี้เลยนะครับผม โอเคครับประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ